สวัสดีครับพจน์พรีเมียร์มาแล้ว ผลงานเมื่อคืนกัสโกเรนเจอร์เสมอกับ PSV ไฮโอเฟน 2-2 ครับ ก็เสมอกันไปครับ เราเล่นราคาเสมอก็ถือว่า ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมีนัดที่ 2 อยู่มาลุ้นกันครับว่าใครจะได้เข้ารอบ เดี๋ยววันนี้จัดกันต่อแน่นอน อย่าลืมกด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ กับคู่เด็ดคู่นี้เลยดินาโมเคียฟ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเบนฟิก้าคิกออฟเวลา 02:00 นคู่นี้เตะสนามกลางนะครับ เพราะสนามดินาโมเคียฟโดนรัสเซียถล่มเละไปแล้วครับ โดยวันนี้นะครับ การเจอกันของคู่นี้เจอกันเมื่อตอนปี 2021 นะครับ เป็นเบนฟิก้าเปิดบ้านชนะไป 2-0 ส่วนผลงานล่าสุดของทั้ง 2 ทีม ดินาโมเคียฟแพ้สโตร์มกราซ 1-0 และเบนฟิก้าชนะคาซาปิอา 1-0 โดยวันนี้เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ นัดเพย์ออฟนัดแรกดินาโมเคียฟจะเป็นเจ้าบ้านนะครับ โดยวันนี้ เบนฟิก้าเป็นทีมเยือนครับ ดูจากสภาพทีมแล้วยังไงเบนฟิก้าก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าครับ เพราะว่าเป็น เบอร์ต้นๆของลีกโปรตุเกส ด้านดินาโมเคียฟเองก็ไม่มีลีกให้เล่นในบ้านนะครับ เข้ารอบมาก็ด้วยว่าเป็นแชมป์ลีกตอนที่เขาตัดจบฤดูกาลนะครับเพราะเกิดสงครามในประเทศ เพราะฉะนั้นวันนี้ยังไงก็ต้องใส่ไปที่เบนฟิก้าครับ ชนะแน่นอน ชนะมากชนะน้อยยังไงก็กินเต็มครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้ต่อเบนฟิก้าซ่านอกบ้านกินกำไรแน่นอนครับท่าน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผมพจน์พรีเมียร์โดยตลอด คืนนี้บอลมีอีกเพียบครับ อยากได้คู่ไหนทักลิงก์ในคอมเมนต์มาเลย ผมจัดให้แน่นอน MM88 up วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ